ช่วง cooking dot com กับน้ำแกงพร้อมปรุงรอยไทย ผลิตภัณฑ์ตราแม่พลอย ผงปรุงสำเร็จตารสเด็ด ธัญพืชถั่วงาตราข้าวทอง และผลิตภัณฑ์อาหารสำเร็จรูปแช่แข็งตรา Little Chef
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ดีค่ะ
นี่ก็เป็นช่วง cooking dot com นะคะ อาจารย์วันดีค่ะ วันนี้เวลาเราเหลือน้อยมากๆเลยค่ะ อุ๊ยอยากทำอาหารไทยที่ทำง่ายๆ แล้วก็แบบเร็วๆอะค่ะ มีไหมคะ
ง่ายๆเร็วๆ ต้องเป็นอาหารจานเดียว เอาข้าวผัดเขียวหวานไหม เอาพริกแกงเขียวหวานชอบเผ็ดด้วยใช่ไหมอ่าอ่าอ่า
อ่า ชอบเผ็ดด้วยค่ะอุ๊ยเป็นคนชอบอาหารไทยค่ะอาจารย์
เอา อ่า เอาเอาข้าวเนี่ยมาทำเป็นข้าวผัดอืมกับแกงเขียวหวานก็จะเรียกข้าวผัดเขียวหวาน
อืม ค่ะ หรือว่าเมนูนี้นี่ต้องง่ายสุดๆเลยนะคะ
อืม
นี่เราใช้นางเอกของเราค่ะ เป็นน้ำพริกแกงเขียวหวานใช่ไหมคะ
อ่าใช่ใช่นะ
งั้นเราหวีตัดซองเลยเนาะ
ตัดซองเลยค่ะ นี่เราจะใช้ทั้งสองอย่าง จะใช้น้ำมันด้วย แล้วก็ใช้กะทิใส่ด้วย
น้ำมันนะคะ อาจารย์ขา
อ่า
อันนี้อุ๋ยตัดเครื่องแกงเลยนะคะ
น้ำมัน อ่าตัดแต่ว่าเดี๋ยวอาจะเอาเอากะทิมาใส่ก่อนเดี๋ยวจะอ่าใส่กะทิกับน้ำมันก่อนตัด
อ่ะใส่กะทินะคะ นี่ค่ะก็ใช้กะทิชาวเกาะนะคะ
ใช่ใช่เอาเลยใส่เลยค่ะ
ซึ่ง ขนาดนี้สะดวกมากๆเลยนะคะใช้ทีเดียวแล้วก็ไม่ต้อง
อ่าอันนี้ แล้วมันไม่เหลือทิ้งอืมใช่ใช่
ไม่ต้องเหลือทิ้งเลยไม่ต้องเอาเก็บเลยนะคะ
ถ้าใช้เยอะเราก็ใช้แบบกล่องใหญ่ๆก็มีนะกล่องกลางๆก็มี
กล่องใหญ่ๆแต่นี้สะดวกดีอะค่ะสำหรับอาหารจานเดียว
อันนี้สำหรับครอบครัวหรือว่าสำหรับที่เราจะทำไม่เยอะ
ทำไม่เยอะนะคะ
นี่นะ
อ๋ออันนี้เราไม่เราไม่ใส่ไม่ใส่เครื่องแกงก่อนเหรอคะอาจารย์
ยังอันไม่ไม่ไม่เราใส่นี้ก่อน
อ๋อเหรอคะอ๋ออ๋ออุ้ยไม่รู้
อ่านี่แหละค่ะใส่พริกแกงเลยดูพริกแกงนะพริกแกงนี่จะต้องเลือกพริกแกงที่เนื้อละเอียดนะ
อ๋อ
อืมเนื้อละเอียดแล้วก็
แต่
มันจะได้รสชาติกว่าพริกแกงที่เนื้อหยาบหยาบอืม
เนื้อหยาบใช่ไหมคะโอ้อาจารย์คะเนื้อเนียนมากเลยนะคะ
อืมนั่นแหละนั่นแหละต้องเลือกเลือก
คือสิ่งที่อุ๋ยชอบใช้พริกแกงสำเร็จรูปนะคะคืออุ๋ยมองว่าเป็นอะไรที่เออมันสะดวกนะคะอาจารย์แล้วเราก็มั่นใจถึงความสะอาดด้วยนะคะ
อืมใช่ ใช่ใช่แล้ว ดูเริ่มดูตั้งแต่ซองแล้วก็พอเปิดมาก็ดูเนื้อพริกแกงด้วยก็จะผัดพริกแกงก่อนให้พริกแกงหอมหอมยังคะ
ค่ะ ค่ะหอมฉุนเดี๋ยวจะจามแล้ว
<laughs>
กลิ่นเครื่องเทศแบบว่า
หอมไหม
หอมมากเลย
เอาใส่กุ้งเลยค่ะ
ใส่กุ้งเลยนะคะ
อืม
เสร็จแล้วเราทำไงต่อคะกุ้งเริ่มสุกแล้วค่ะ
อ่าเสร็จแล้วก็ใส่ข้าวใส่ข้าวแล้วก็เดี๋ยวจะปรุงรสใส่ไปเลยใส่ให้หมดเลยค่ะก็จะใส่น้ำปลานะแล้วก็ถ้าเผื่อเราทำแกงจริงๆเราใส่น้ำตาลปี๊บ
ค่ะ อ๋อ
แต่นี่ใส่ข้าวผัดเราไม่ได้ใส่ผงชูรสเราจะใส่น้ำตาลทรายแทนอืมเราก็จะใส่ใบมะกรูดเหมือนกัน
ค่ะ น้ำตาลทรายแทน ใบมะกรูด ใส่ให้มันหอมนะคะอาจารย์
อ่าให้หอมเหมือนก็ทำแกงอย่างเงี้ยเหมือนกันเลยแล้วก็เอาใบโหระพามาใส่พอพอพอเสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้ว
อ่ะเสร็จแล้วค่ะอาจารย์ อาจารย์ค่ะอุ๊ยตักใส่นี้นะคะจะได้ดูแบบแหมเหมือนร้านอาหารไฮโซใช่ถูกค่ะ
อ่าอ่าอ่า ดูไฮโซหน่อย
หน้าตาน่าทานมากเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ย
ฮะ
ก็สามารถสร้างเป็นอาชีพได้เลยนะคะและตอนนี้ที่โรงเรียนครัววันดีนะคะ
ได้ได้ได้ใช่ ค่ะ
คุณผู้ชมกำลังฝึกสอนอาชีพ เช่น อา
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
อาหารก๋วยเตี๋ยวเรือ
อ่าที่เอาไปประกอบอาชีพได้เลย
อืม แล้วก็มีพวกขนมจีนน้ำยาน้ำพริกต่าง
อ่าขนมอ่าทั้งชุดเลยทั้งชุดว่าไปขายขนมจีนเนี่ยต้องมีอะไรบ้างแกงเกิงอะไรต่างๆอ่า
ๆใช่ไหมคะ อืมและที่พิเศษมากๆเลยนะคะ ก็คือเป็นการสอนตัวต่อตัวแบบอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์จะเป็นคนสอนนะคะ
ใช่ใช่ใช่
เป็นตัวต่อตัวว่าจะเริ่มต้นยังไงนะคะ
ใช่ใช่ ค่ะ อ่าแล้วก็จะไปคิดยังไงอันนี้ราคาเท่าไหร่ควรจะไปขายเท่าไหร่
อืม อ่าใครที่สนใจอยากสร้างอาชีพก็ติดต่อมาที่ครัววันดีได้ค่ะ
อ่าจะบอกไปด้วยค่ะ
อ่ะ คุณผู้ชมคะ ก่อนทิ้งท้ายรายการนะคะ อุ๋ยข่าวฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยภัยน้ำท่วมของเรานะคะ ก็ยังคงต้องการความช่วยเหลืออยู่มากๆเลยนะคะ อยากให้คุณผู้ชมที่ติดตามชมรายการของเรานะคะ ช่วยเหลือคนที่เอ่อเอ่อประสบปัญหาภัยน้ำท่วมก็โทรมาได้นะคะ ตามหมายเลขที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะคะ พร้อมเบอร์บัญชีก็ช่วยๆกันนะคะ คนไทยก็ต้องช่วยคนไทยกันค่ะ วันนี้นะคะ อุ๋ยถือโอกาสนะคะ ลาคุณผู้ชมไปก่อนสัปดาห์หน้า เรายังกลับมาพบกันเวลาเดิม เวลาเดียวกันนี้ วันนี้สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย น้ำแกงพร้อมปรุงรอยไทย ทันใจอร่อยจริง ผลิตภัณฑ์ตราแม่พลอย เสน่ห์ไทยแท้แม่พลอย ไวไวรสเด็ดรสยำแซ่บมะนาว ผลิตภัณฑ์ธัญพืชถั่วงาตราข้าวทอง รวมคุณค่าคัดสรรจากธัญพืช ผลิตภัณฑ์อาหารสำเร็จรูปแช่แข็งตรา Little Chef ความสะดวกของความอร่อย